ให้เธอคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเรนนี่ค่ะ
คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว เลี้ยงไม่ยากหรอก
กุ๊กไก่ครับ
เลี้ยงไม่ยากหรอกจะคอยทำตัวน่ารักให้เธอดู
ในรายการ Little Friends
แสงตะวันของเพื่อนตัวน้อยนะครับวันนี้เราสองคนก็อยู่กันที่วัดศาลาแดงวันนี้เราไปทำอะไรกันครับเจนนี่
วัดศาลาแด ง วันนี้เราจะไปชมความน่ารักของน้องๆ น้องหมาน้องแมวใช่ค่ะ
สุนัขแล้วก็แมวใช่ ว่าวันนี้เนี่ยเขาอยู่กันเป็นยังไงสบายดีไหมเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์หมากับแมวดีไห่มเออ
ใช แล้วอากาศวันนี้เป็นไง
อากาศวันนี้รู้สึกว่าเย็นสบายมากเลยสบายมากเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราไปชมบรรยากาศข้างในวัดกันเลยนะครับคุณผู้ชมตามกันเลยครับ
โอ้โห ไปค่ะ
ถ้าเธอ
เลย
ดีๆจะคอยมาร้องเมียวเมียวทั้งวันนะรักกับฉันไม่เปลืองอะไร เลี้ยงเอาไว้ในใจสักคน รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแค่เธอดูแลด้วยรักและประทู ตามตามตามนี่นะตาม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 นี่นะตาม ร้องเมียวเมียวเดียวเดียวก็มานะ เข้ามาเข้ามาขอกับเธอ เมียวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงาแต่แปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอ รักกับฉันไม่เปลืองอะไร เลี้ยงเอาไว้ในใจสักคน รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแค่เธอดูแลด้วยรักและประทู
ค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็ได้เข้ามาอยู่ในวัดศาลาแดงกันแล้วบรรยากาศเป็นไงบ้างคะคุณไก่
ใช่ บรรยากาศรอบๆนะครับก็อย่างที่ว่าปกติแล้วก็วัดก็จะร่มรื่นบรรยากาศดีเย็นสบายนะคะมีน้ำมีปลาแต่ว่าที่นี่ก็มีเหมือนทุกๆที่เหมือนกันมีน้องหมาแล้วก็น้อง่
ใช
แมวเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหลังของพวกเรานะครับ
ใช่ แต่มีเยอะมากค่ะ มีจำนวนเยอะพอควรค่ะ
ใช่ ใช่ มีน้องแมวตัวเล็กๆแต่ว่าแบบ
ใช่
หน้าตาก็ดูไม่ค่อยสดชื่นนะ
ดูน่าสงสารค่ะเอ่อ
รู้สึกไหม ใช่บางตัวขนร่วงแล้วก็ดูผอมๆเนาะไม่เหมือนกับหมาแมวข้างนอกอย่างเช่นตามส่นามหลวงสองหรือว่าตามบ้านคนที่เขามีตังค์นิดนึงใช่ไหม
สุนัขแล้วก็แมวที่นี่ ใช่ ใช ใช่ค่ะ
อันนั้นก็จะตัวอ้วนๆขนปุยๆ
ก็ อืม
อย่างที่ใครก็รู้กันดีนะครับว่าเวลาที่ พวกเนี้ยน่ารักหน้าตาน่ากอดก็คนก็เอาไปดูแลเลี้ยงดูโอ้ยอาบน้ำพาไปเหมือนมีเนอร์เซอรี่หมาแมวด้วยซ้ำไปแต่ว่าเมื่อไหร่ที่หน้าตาไม่น่ารักเริ่มมีโรคเริ่มรู้สึกว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะก็เนี่ยเอามาทิ้งไว้ตามวัดตามอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเราทั้งสองคนเนี่ยจะพาคุณผู้ชมนะคะไปฟังความรู้สึกของคนที่อยู่ในวัดนี้นะคะว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้างที่
ใช่ อืม ใช่
มีน้องหมาน้องแมวปริมาณเพิ่มมากขึ้นทุกวันนะคะผมเดี๋ยวไปด้วยกันเลยครับ
เยอะมาก ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเอ่ออาจารย์สุริยาเขียวอ่อนนะครับ สอนอยู่ เอ่อกศนเขตบางแคนะครับ
ครับผมวันนี้เนี่ยอยากจะถามอาจารย์ว่าอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างครับที่เห็นมีน้องหมาน้องแมวเนี่ยเข้ามาอยู่ที่วัดเป็นจำนวนมากแล้วก็จำนวนเพิ่มมากขึ้นทุกๆวันนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็รู้สึกสงสารนะครับ เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้คน นิยมชอบเลี้ยงเกี่ยวกับสุนัขเนาะแล้วก็ ในการนิยมในเลี้ยงพวก เอ่อสัตว์เลี้ยงต่างๆ แต่ว่าก็ น่าสลดใจที่มีคนเอ่อเมื่อเลี้ยงแล้วสักวันหนึ่งเนี่ยพออายุแก่ขึ้นนะครับ ก็จะทิ้งนะครับ
ค่ะ
เนาะเพราะมันไม่น่ารักใช่ไหม
ทิ้งส่วนมาก ครับว่าทิ้งก็ไม่รู้จะทิ้งไหนก็จะมาทิ้งในวัดนะครับ แล้วก็ส่วนมากหลวงหลวงพี่เนี่ยก็จะไปบิณฑบาตเนาะบิณฑบาตก็จะได้อาหารมาก็จะเอามาแบ่งปันให้กับเอ่อสุนัขนะครับ
อืม อืม
แต่ว่าสุนัขส่วนมากนะครับ จะมาที่นี่ก็ส่วนมากก็จะตายไปเยอะ
อืมเพราะ
นะครับ
อ๋อ
ว่าอะไร
เนื่องจากเนื่องจากจะเกิดกับป่วยครับ
ป่วยใช่ไหมคะ
เกิดกับเชื้อโรคบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ไม่ค่อยได้การ
เหมือนไม่ไม่ค่อยมีคนดูแลเนาะไม่เหมือนกับสุนัขตามบ้านใช่ไหมครับที่มีคนพาไปคลินิกใช่ไหม
ดูแลนะครับ ครับผม ใช่ ครับ
อืม
แต่เอ่อระยะเวลาที่ผมมาอยู่นี่สองปีก็เห็นมาเยอะส่วนมากจะโดนทิ้งเยอะ
ค่ะ
ครับ
แล้วแล้วอยู่ในวัดเนี่ยเอ่อฝ่ายไหนเป็นเป็นคนดูแลสุนัขกับเอ่อน้องแมวที่นี่ค่ะ
ไม่มีฝ่ายไหนครับ ก็คือจะมีหลวงพี่ส่วนมากหลวงพี่ท่านก็จะสงสารเนาะส่วนมากจะช่วยๆกันนะครับ
อ๋อ อืม
ก็จะมีเอ่อถ้าถ้าเป็นแมวนะครับ ส่วนมากหลวงหลวงพี่ที่อยู่ตรงกุฏินี้หลวงของพระมหารันนะครับ
อืม
ท่านก็จะเป็นคนให้อาหารแมวตอนเช้าและตอนเย็นเลย
อ๋อค่ะ
ส่วนส่วนท้องหมาคนนี้ก็จะมีหลวงพี่อยู่กุฏิตรงนู้นส่วนมากจะเป็นคนให้
อืม
ครับ
แล้วได้มีการเอ่อควบคุมปริมาณโดยการทำหมันหรือว่าอะไรอย่างนี้ให้กับน้องหมาน้องแมวบ้างไหมคะ
มีครับมีสำนักงานเขตเอ่อประมาณประ
อ๋อเข้ามาทำใช่ไหมคะ
ประมาณน่าจะมาสองอาทิตย์ก่อนท่านก็จะมาที่สำนักงานเขตมาทำหมันนะทำหมันน้องเอ่อแมวครับแล้วก็สุนัขแต่แต่ส่วนมากเขาจะรู้ด้วยสัญชาตญาณถ้ามาเขาก็วิ่งหนี
อืม ค่ะ อ๋อ
อ๋อเจ็บใช่ไหมไม่อยาก
นะจะจับยากครับ
จะจับไม่ได้
ไม่อยากโดน
ใช่ครับมันก็
ค่ะ
มันก็จะได้แค่บางส่วนนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวนั้นนะไม่มันไม่ใช่ประเด็น แต่ประเด็นคือส่วนมากจะมีคนมาทิ้งอยู่ตลอดเรื่อยๆครับ
อืมค่ะ
แล้วก็จะเสียชีวิตโดยบางทีโดนรถทับบ้างโดนชนบ้าง
ค่ะ
ก็เป็นที่น่าสลดใจนะคะคุณผู้ชม
ครับผม
อืม
ครับ
ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่มาแบ่งปันแล้วก็แชร์ความรู้สึกให้กับคุณผู้ชมได้ฟังกันนะคะผมขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับผมครับ
ครับ ครับคุณผู้ชม
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็พาท่านผู้ชมเนี่ยมาพูดคุยกับใช
สัมภาษณ์ของพี่ๆอีกกลุ่มห่นึ่ง
เอ่อเป็นพี่ๆที่เขามามาทำบุญในวัดนี้นะคะ
ใช่เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกกันว่า
สวัสดีค่ะพี่ๆเดี๋ยว
สวัสดีครับ
อืม อันนี้มาทำบุญกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า แล้วแล้วรู้สึกยังไงคะเอ่อกับที่เห็นน้องหมาน้องแมวในวัดเนี่ยค่ะ
ก็
จะถามพี่คนนี้ก่อนก็ได้ค่ะ
เออรู้สึกก็น่ารักดีค่ะ
ค่ะ
อ่าถามนิดนึงครับที่บ้านเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไหมครับ
เลี้ยงเลี้ยงหมาไหมคะที่บ้าน
เลี้ยงค่ะหมาพันธุ์เล็ก
อันเล็ก
อ่ะ
อ่าพี่รู้สึกว่ามันแตกต่างไหมกับที่นี่ที่เห็นคือที่บ้านเราเนี่ยกับความรู้สึกที่เห็นที่เนี่ยมันเป็นยังไง
อืม ใช่
ก็
น่าสงสารไหม
ก็น่าสงสารอ่ะ
อืม
แล้วก็ ก็อย่างว่าแหละคนไม่มีปัญญาเลี้ยง
อ๋อใช่ใช่บางคนก็เอามา
ของพี่นี่เลี้ยงเลี้ยงมานานยังที่บ้าน
เลี้ยงมาประมาณสิบสองปีแล้วอะค่ะ
โอ้โหคิดว่าอนาคตนะสมมตินะเฉยๆอนาคตสมมติว่าหมาหรือแมวที่บ้านพี่อะเกิดป่วยแล้วแบบ รักษาไม่ไหวอะแล้วก็แก่แล้วคือแบบเล่นกับพี่ไม่ได้อะมันมันไม่อ้อนไม่อะไรเหมือนเดิมพี่คิดว่าพี่จะมาปล่อยไว้อย่างนี้ไหม
คงไม่ปล่อยค่ะเพราะว่า
ไม่ปล่อย
ถ้าตัวเองไม่รักคนในบ้านก็รักเพราะว่าอยู่กันมานานแล้วก็ผูกพันด้วย
ถามอีกนิดนึงรู้สึกยังไงเนี่ยรู้สึกยังไงที่เห็นที่เขาต้องมาถูกทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ยกับในความรู้สึกว่าหมาที่บ้านเราเรารู้สึกว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็จะเลี้ยงไว้คือมันจะดูแลจนถึงแบบวินาทีสุดท้ายของเขาใช่ไหมให้เขาได้อยู่กับเราเพราะว่าอยู่กันเนี่ยบางคนเนี่ยที่ไก่เคยถามมาเขารู้สึกว่าหมากับแมวเนี่ยเหมือนเป็นคนในครอบครัวไปแล้ว อ่าพี่รู้สึกมันต่างไหมกับคนที่เขาเอามาปล่อย
มันก็ต่างอะแต่ ถ้าให้มองกลับไปบางคนเขาก็ไม่สามารถเลี้ยงได้จริงๆ ใช่แต่ มันก็ถามว่าเราน่าสงสารเปล่าก็น่าสงสารนะคะเพราะ ถ้าเป็นเราเราคงไม่เอามาปล่อยอย่างนี้
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นเขาเขาก็คงไม่เอามาปล่อยอย่างนี้แต่มันต้องมีเหตุอะไรบ้าง
เนาะอาจจะเป็นด้วยกำลังทรัพย์หรืออะไรหลายๆอย่าง
ใช่ค่ะ
โอเคครับผมวันนี้ก็ได้ข้อมูลพอสมควรนะครับวันนี้ขอบคุณพวกพี่ๆมากเลยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเอ็มครับ
ค่ะพี่เอ็มพี่เอ็มเป็นคนเอ่อดูแลที่วัดนี้ใช่ไหมคะ
ก็เก็บขยะอะไรเงี้ยครับ
อ๋อแล้วรู้สึกยังไงอะคะกับเอ่อน้องน้องน้องแมวแล้วก็สุนัขในวัดเนี้ยค่ะ
รู้สึกสงสารเขาครับเพราะว่าเขาก็ เคยมีเจ้าของแล้วก็เจ้าของก็เอามาปล่อย
มีจำนวนเยอะไหมคะ
ก็เยอะพอสมควรฮะ
แล้วเอ่อเพิ่มขึ้นทุกวันหรือว่ามีลดลงบ้างไหม
อืม ก็นานๆจะเพิ่มขึ้นที่ลดลงก็คือตายไปอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ส่วนมากตายนี่แก่หรือว่าเป็นโรค
แก่ตายมั่งเป็นโรคตายมั่งครับอย่างแมวก็จะเป็นโรคตายนะบางทีตอนช่วงหน้าหน้าฝน อ่าไวรัสตับอะไรเงี้ย
ปกติแล้วเนี่ยพี่พี่เห็นแบบประชาชนหรือว่าคนเนี่ยเอาเอาหมาแมวมาปล่อยหรือเปล่าคะ
ครับ
เคยเห็นกับตาเลยไหม
อ่า
เคยเห็นฮะ
เคยเห็นแล้วเขาเห็นพี่ไหมว่าพี่เห็น
เห็นครับ
แล้วเขาทำหน้ายังไงเอออยาก
เขาหันมามองแล้วก็ทำหน้าเฉยๆแล้วก็กลับไปเลยครับ
ก็ไปเลยแล้วพี่รู้สึกยังไงวินาทีนั้นรู้สึกตอนนั้นรู้สึกไง
รู้สึกว่าเอ้ย ทำไมถึงเอามาปล่อยอ่ะทำไมมันทำอะไรหรือว่าจะยังไง
แล้วพี่เคยเข้าไปถามเขาไหมคะว่าทำไมเขาถึงเอามาปล่อยเพราะอะไร
ก็ถามครับเขาก็ ตอบแบบประมาณว่าคือพ่อลูกมาเลี้ยง
ไม่ไหว
ลูกหมาไม่ไหวอะไรอย่างนี้แล้วก็บางทีก็ มันแก่มันแก่แล้วอะไรเงี้ยคือดูแลไม่ไหวไม่มีไม่มีเวลาบ้างอะไรเงี้ยครับ อืม
ค่ะก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่เอ็มมากเลยนะคะที่เอ่อ
อ่าครับ
ร่วมแบ่งปันความรู้สึก
ให้ใช่ ค่ะ
ร่วมแชร์ประสบการณ์ที่พวกเราไม่เคยรู้มาก่อนเนาะแล้วก็คุณผู้ชมเอ่งก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยว่าจะเป็นยังไงกันบ้างโอเคครับขอบคุณ
ใช
ครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ฉันไม่เคยดังและยังคงเดิมตอนนี้ รู้ว่าตอนไหน ฉันก็คนหนึ่งแต่รักฉันยิ่งใหญ่ใหญ่กว่าใคร เธอคงรู้ดี ยังคงมีแค่เธอและต่อไป ยังจะมีแค่เธอจนสุดท้ายกายแตกสลายจนวันที่ฉันหมดลมจากไป เชื่อเธอความรักไม่เคยห่างหาย Oh no
เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับเราก็เข้ามาอยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ
มันสถิตอยู่ใน
ใช่ค่ะ
วันนี้ก็อยากจะใครที่อยากจะร่วมทำบุญหรือว่าสงเคราะห์น้องหมาน้องแมวเนี่ยก็สามารถติดต่อไปที่มูลนิธิบ้านแสงตะวันของป้านิดานะครับหรือว่าจะไปตามสมาคมมูลนิธิน้องหมาน้องแมวใกล้บ้านท่านหรือจะเป็นตามวัดต่างๆบริเวณใกล้บ้านก็ได้เหมือนกันนะเป็นการบริจาคเล็กๆน้อยๆเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของคนที่เขาเนี่ยต้องดูแลน้องหมาน้องแมวโดยที่ก็ไม่ได้เป็นหน้าที่ของเขาเนาะ
อืม ค่ะแล้วก็ช่วงท้ายแล้วนะคะเจนนี่ก็อยากจะมีข้อคิดดีๆมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านนะคะที่
ฉันไม่เคยดัง
บางท่านเนี่ยอาจจะเลี้ยงน้องหมาไม่ไหวหรือว่า
และยังคงเดิมตอนนี้
อาจจะ
รู้ว่าตอนไหน
ก็อยากจะให้
อ๋อ
ดูแลเขาจน
ฉันก็คนหนึ่งแต่รักฉันยิ่งใหญ่ใหญ่กว่าใคร
วินาทีสุดท้ายจะดีกว่าค่ะเพราะว่า น้องหมาที่นี่จากที่เจนนี่ได้เดินเดินดูแล้วเนี่ยนะคะ
เธอคงรู้ดี ยังคงมีแค่เธอและต่อไป
ถ้าเอาตัวเมียมาปล่อยเนี่ยตัวเมียต้องโดนผสมพันธุ์
ยังจะมีแค่เธอจน
ท้องแล้วท้องอีก
ใช่
จนเสียชีวิตจนแก่ตาย
สุดท้าย
มันก็มีปริมาณเพิ่มขึ้นแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะ
แต่ ใช่ค่ะ
จนวันที่ฉัน
ใช่แต่ถ้าเอาเป็นตัวผู้มาปล่อยเนี่ยก็ต้องโดนหมาเจ้าถิ่นนะคะที่อยู่ที่วัดอยู่แล้วเนี่ย
เชื่อเธอความรักไม่เคยห่าง
รุมกัดใช่ไหม
ใช่ลุมกัดอืม
Oh no
ถ้าโชคดีก็คือ
มันสถิตอยู่ในใจ
ชนะได้เป็นจ่าฝูงไปแต่ถ้าโชคร้ายก็ต้องโดนกัดจนตายค่ะอืมน้องหมาที่นี่น่าสงสารมากเลยค่ะก็อยากจะให้
ชาย ยังไม่อาจที่จะลบล้างเรื่องราวดีๆ ใจ
ท่านผู้ชมทางบ้านเนี่ย
จะมีแต่เธอ
ซื้อน้องหมามาเลี้ยงแล้วก็ให้
ดูแลเขา
ใช่ดูแลเขา
เธอมาเติมให้
จน
อาจจะ
ชีวิต
มีการทำอะไรนะทำหมันหรืออะไรก็ฉีดวัคซีนป้องกัน
ใช่ ควบคุมปริมาณค่ะ
ใช่จะได้ไม่มี
อืมน้องหมาจะได้แบบอายุยืนแล้วก็ไม่มีปริมาณเยอะๆจนต้องเอามาปล่อยที่วัดอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะกลับมาพบกับพวกเรานะครับในวันแล้วก็เวลาดีๆแบบนี้นะครับในรายการ
Little Friends
แสงตะวันของเพื่อนตัวน้อยนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนยังไงต่อนะครับสวัสดีครับ
ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องมาคอยแย่งกัน แม้บางวันจะไม่มีแทบอดตาย นอนรอไปอีกวัน ต้องมานอนริมทางบ้างก็ข้างถนนบางก็โดนรถชนใครจะสน วกเราจึงออกมาเห่าหอนขอวิงวอนโปรดเมตตาเพื่อเข้าใจ สงสารกันหน่อย บางก็ถูกจับไปขาย ภาวนาไม่ใช่ผม ในคืนนี้ต้องมาอด อดอยากต้องมาทำตากลมคอยวิงวอนผู้คนให้อาหารสักทีต้องมาคอยแย่งกัน แม้บางวันจะไม่มีแทบอดตาย นอนรอไปอีกวัน ต้องมานอนริมทางบ้างก็ข้างถนนบางก็โดนรถชนใครจะสน พวกเราจึงออกมาเห่าหอนขอวิงวอนโปรด
ค่ะตอนนี้เรา
เอาละครับคุณผู้ชมเรา
เมตตา
ก็
อยู่กันที่
เพื่อ
คัด
ข้างในวัดสารแดง
เข้าใจ
พูดสวนกัน เอาใหม่นะ
เอามึงพูดก่อนแล้วกัน
โอเค เอาเหมือนเดิมเหมือนเดิม
อ่าคุณผู้เขาเรียกว่าอะไร
ช่วยแบ่งปัน
อะไรนะ
น้ำใจ
ต่อจาก
ให้พวกเรา สักนิด หนึ่ง